ให้ไปก่อนพี่
เขาบอกว่าขอบคุณท่านผู้ชมที่เอายาคูมามอบให้
อ๋อ
ขอบคุณที่เอาปลาสลิดมามอบให้
มีด้วย
จับมือหน่อย
ใช่เหรอพี่ต๊อบ
มืออยู่นี่
มือเป็นก้อนเลยอ่ะ
นึกว่าแขน
บ้า อันนั้นเนื้อหม้อ
มีท่านผู้ชมถามมาเขาบอกว่าเห็นลูกต๊อบเนี่ยแสดงเป็นพี่โป่งเนี่ยถามว่ารักแท้กล้าทำไหม พี่เอกบอกกับเลยว่าผมกล้าทำไหม
พี่ว่าเอกไม่กล้า
พี่เอก ผมกล้า
มึงชอบโชว์อยู่แล้วเลยมึง
อย่างคุณทำไม่สวย
ทำไมครับ
เพราะตูดคุณมีธุระ
ทำไมครับ
ตูดรีบ
จะรีบไปไหนเนี่ย
เขาบอกว่า ตูดปอดยอดดี
ตูดปอดยอดขุนพล
ครับ
สูงตรุดสูง
สูงทะลุตูดปอดยอดขุนพล
ครับสูงทะลุตูดปอดยอดขุนพล
สูงทะลุตูดเปิด
ตูดปอด
อ๋อ
โอ้มึงไม่ทั้งไม่หา
แปลได้ไหมเนี่ยแปลได้ไหมเนี่ย
เด้งไปเด้งเนี่ย
โถนี่เดี๋ยวแปลให้ ผมเนี่ยไม่อยากพูด คุณพ่อนี่อินเดียเลย
อยู่กี่ปี
อยู่มา3 ปี
ไปทำงาน
พาสปอร์ตหาย
นี่ต้องอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม
คุณแม่ผมนี่ทำงานเป็นกะ
เป็นกะกลางวันกลางคืน
กาลี
อยู่ตรงไหนวะ
จะบ้าไง
ที่มึงไปใช้บริการ
พูดมาผมแปลได้หมด อ๋อเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับขนมฮานามิ
อ๋อ
ฮะ อ๋อขอบคุณนะครับสำหรับ กระทิงแดง M150 และน้ำอัดลม ใช่ป่ะ โอ้ เฮ้ย มันยาวไป เอาสั้นๆก็พอแล้ว
เดี๋ยวนะนี่น้องเด้งนี่เห็นเขาอย่างนี้เขาไปอยู่อเมริกามาเนี่ย
ครับ
ไปทำอะไรครับ ก็ไปเรียนภาษาอยู่ที่นั่น เฮ้ยเพลงภาษานี่เขาได้มาก
โอ้ยได้ครับ
เพลงอะไรที่คุณชอบร้องอะไรนะ
แต่ผมร้องไปมันจะไม่มีคนแปลครับ
แปล
ครับผม
ผมแปลให้
แปลได้เหรอพี่
ผมจบป .6
ป .6 แปลได้
เฮ้ยคุณเรียน A ถึง Z มาแล้ว
Love to sleep alone
Love to Alice Alone
ครับผม
แปลว่าคืนนี้ไม่อยากนอนกับตัวโลน
ไม่ คืนนี้ไม่อยากนอนคนเดียวมันเหงาหัวใจ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟัง
ผมแปลให้
นี่ขอมุกบริษัทได้ไหมขอล็อกไหมขอล็อก
พี่ไม่อยากนอนกับใครนะ
ตัวโลน จบ
โลนคืออารมณ์ก็คือคนเดียวไง
โดดเดียวไม่อยากนอนโดดเดียว
น้องบาสก็แปลได้
แปลได้
แปลได้
จะให้น้องบาสแปลแล้วกัน
Love to sleep alone
แปลว่า
อะไร
เดี๋ยว
ไม่ต้องใส่มึงก็หยันมึง
ใครช่วยถ่ายรูปให้หน่อยครับ
เฮ้ยใครโรยกาแฟไว้ดิไม่